สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเปิดใช้กระเป๋ามีตังค์ครั้งแรกนะครับ โดยที่ทุกคนนะครับอันดับแรกเลยสามารถเข้าไปดูฤกษ์พรหมประสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับของวัดท่าซุงจากเว็บไซต์วัดท่าซุง .com ก็ได้นะครับ หรือนะครับผมจะแนบรายละเอียดเกี่ยวกับวันที่ดีตลอดทั้งปี 2564 ให้ทุกคนนะครับเลือกวันที่สามารถใช้กระเป๋าและเปิดใช้กระเป๋าได้ในวันแรกนะครับ สิ่งสำคัญนะครับลองถัดมานะครับ เมื่อคุณทราบวันที่ดีแล้วนะครับ คุณควรจะเริ่มสวดคาถาเงินล้านนะครับ ก่อนจะเปิดใช้กระเป๋าทุกครั้ง 9 จบนะครับ จากนั้นนะครับให้นำธนบัตรหรือ บัตรเครดิตต่างๆนะครับ ใส่ในกระเป๋าเป็นครั้งแรกหรือวันแรกที่ทราบจากวันเวลาฤกษ์พรหมสิทธิ์แล้วนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอให้การเงินการงาน ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง จงเกิดกับคุณนะครับ และขอให้การเงินนั้นหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย มีเงินมีทองอุดมสมบูรณ์ครับ